สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันในเรื่องของ โชคลาภการเงินในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โดยมีกองไพ่ให้เลือกสองกอง อันนี้กองที่หนึ่ง อันนี้กองที่สอง มาดูกันว่า กองไหนจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงิน ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ โอเค หวังว่าจะเลือกกันได้แล้วเนาะ อันนี้กองหนึ่ง เราจะอ่านกองหนึ่งก่อนนะคะ มาดูว่า ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ กองที่หนึ่ง คุณจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินไหมนะคะ โชคลาภการเงิน ว้าว การเงิน โชคลาภในเรื่อง ในเรื่องของ เงินก้อน มีไหม กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกัน อืม Tower The Tower มันเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว มาแบบ ไม่ ไม่ มาแบบ กระทันหันน่ะ มาแบบกระทันหัน มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องตกใจโป๊ะแตกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่เราถามในเรื่องของการเงินและโชคลาภเนาะ อืม มีโชคในเรื่องของการเงินนะ กองที่หนึ่งเนี่ย เงินก้อน เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงก็ได้ หรือโชคลาภในเรื่องของการเงินที่จะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย มาแบบเก้าเหรียญเลย Nine of Pentacles นะคะ ลักษณะของ Nine of Pentacles เป็นลักษณะของคนที่ พึ่งพาตนเองได้ อยู่ได้ด้วยตนเอง เงิน เยอะ เงินก้อนใหญ่ เงินมาจากเนี่ย สิ่งที่เราถามมาเป็นเงินก้อนนะ ดูกันต่อนะคะ การเงินมีไหม ดูซิ อะไรกระโดดออกมา King of Swords King of Swords หมายถึงลักษณะของคนที่เฉียบขาด ดุ เข้ม มีตำแหน่ง มียศ มีฐานะ เขาจะนำพาโชคมาให้คุณหรือเปล่า ดูกันต่อนะ กองที่หนึ่งนะคะ โชคลาภในเรื่องของการเงิน จะมาแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอะ่ะ อาจจะมาจากคนที่ดูเข้มๆดุๆหน่อย คนที่มีตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้ หรือจะมาจากงาน เงินมาจากงานก็ได้ เลขเก้ามาสองใบแล้วนะเนี่ย เก้าเก้า ขออีกใบหนึ่งนะ ดูซิกองที่หนึ่งจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินอีกไหม อืม มันเป็นลักษณะของความคิด ความคิด ไพ่ดาบมันคือความคิด มันคือลักษณะของเราคิดวิตกกังวล อย่าวิตก อย่ากังวลเนี่ย มันมี สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ในเรื่องของการเงินที่จะมาแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย อันนี้ที่เราเห็นมันมีเลขเก้ากับเลขห้าด้วยเนาะ อืม เงินก้อนถึงจะไม่ได้แบบเป็นขนาด สิบเหรียญ แต่นี่เก้าเหรียญเลยนะ เก้าเหรียญหมายถึงความมั่นคงในเรื่องของการเงิน การกินดีอยู่รู้ อยู่สบาย มีความสุข พึ่งพาตนเองได้ มีความสุขจากเงินที่ได้มาแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะ กล่องที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ ดูกันต่อนะ กล่องที่สอง ที่คุณเลือกเอาไว้นะคะ เรามาดูคนที่เลือกกล่องที่สอง คุณจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินกันไหม ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ การเงินกองที่สอง เป็นอย่างไร ใบแรก ว้าว Seven of Pentacles ใครรอเงินอยู่ เงินกำลังจะมา เงินที่คุณคิด เงินที่คุณหวัง เงินที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้ว เงินมาจากงาน การทำงาน เงินมาจากผลประโยชน์ หุ้น หุ้นส่วน เงิน เงิน เขาเรียกว่าอะไร เงิน น้ำพักน้ำแรง หรือเงินมาจาก กองทุนต่างๆ กำลังจะมา เงินที่คุณรอ คุณกำลังจะได้ อืม The Sun อู้คนกองที่สอง คุณมีเกณฑ์จะมีโชค มีลาภในเรื่องของการเงิน แสงสว่างจะนำพาความสุข ความสำเร็จ การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความอุดมสมบูรณ์ การมีความสุข เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เงินที่คุณรอ เงินที่คุณหวัง คุณจะได้แบบเฉลิมฉลอง ได้เจิดจรัส มีแสงนำทาง ความสว่าง ความชัดเจน ในเรื่องของการเงินจะเป็นของคุณนะคะ คนกองที่สองนะ อืม ดูสิ สิบ สิบเหรียญ Ten of Pentacles เงิน เงินก้อนใหญ่ เงินที่จะนำพาความสุข ความสมบูรณ์ เงินมาจากครอบครัว มาจาก อ่า เขาเรียกว่าอะไร อสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะแบบครอบครัวนำพาเงินมาให้ support คุณในเรื่องของการเงิน เงินก้อนใหญ่เนี่ย ดูดิ เงินเหรียญ เหรียญ เหรียญทั้งนั้นเลย กองที่สอง ดูกันต่อนะ จริงๆไม่ต้องเปิดแล้วก็ได้มั้งเนี่ย เพราะเงินมาเต็มมาครบขนาดนี้นะคะ มี The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับมาด้วยเนาะ Page of Page of Pentacles นี่ก็เงินเหมือนกัน เงินที่คุณหวังที่คุณรอข่าวดีในเรื่องของการเงินคุณจะได้รับนะคะ เหมือนคุณกำลังคิดอยากลงทุนอยากลงแรงอยากอยากเอาเงินไปพัฒนา ทำให้มันเกิด ข้อมูลมันมันเหมือนมันจะมีข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการเงินที่คุณรอคุณกำลังจะได้รับนะคะ หรืออยากเอาเงินไปลงทุนทำอะไรสักอย่างเนี่ยเงินก้อน ที่คุณหวังกำลังจะเข้ามาด้วย อืม Page of Wands การลงทุนการทำงานการได้ออกไปสู่โลกกว้างมาจากเงินก้อนใหญ่ที่คุณได้รับเนี่ยในช่วงวันที่สิบหกเนี้ยอธิษฐานดีๆคิดตั้งใจดีๆเงินมากำลังมาแล้วนะคะมี The Sun เข้ามา สำเร็จตามสิ่งที่คุณมุ่งหวังแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน โอเคนะคะกองที่สองขอให้โชคดีมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินเงินก้อนใหญ่เงิน ความสำเร็จเข้ามาหาคุณโดยง่ายโดยสวัสดิภาพเนอะโอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเป็นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยเนอะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ